สวัสดีค่ะสาวๆ เมื่อถึงโอกาสพิเศษทั้งที เราก็คงอยากซื้อของขวัญดีๆให้คนที่เรารักสักชิ้น ซึ่งเซเลบ ดารา เขาก็ไม่พลาดจะทำแบบเดียวกัน เพียงแต่ว่าสิ่งที่พวกเขาซื้อให้คู่รักน่ะ แต่ละชิ้นไม่ธรรมดา และราคาโหดได้โล ราวกับว่ายิ่งมูลค่าสูงเท่าไหร่ ยิ่งแสดงความรักมากเท่านั้น ชักอยากรู้ซะแล้วสิว่า ตัวพ่อตัวแม่เขาซื้ออะไรให้กันบ้าง ว่าแล้วก็ไปส่องกันเถอะ เจซีกับบียอนเซ่ คู่รักทรงอิทธิพลในวงการอย่างเจซีและบียอนเซ่ผู้ร่ำรวยเป็นร้อยล้านพันล้าน จะซื้อของขวัญให้กันและกันทั้งที ต้องไม่เหมือนใคร และไม่ธรรมดา อย่างตอนครบรอบวันเกิด สี่สิบสาม ปีของเจซี ดีว่าสาวก็ขอจัดนาฬิกาฝังเพชรวิบวับวิบวับมากถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง เม็ดจากอูโบล รุ่น Big Bang เรือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทให้คุณสามีกันแบบจุกๆ ยังไม่พอ เธอยังทุ่มสุดตัว ซื้อเครื่องบินเจ็ตบอมบาเดียชาเลนเจอร์มูลค่าราวๆ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทให้ด้วย คุณภรรยาจัดให้แล้ว ฝั่งสามีก็ใช่ย่อย ได้ข่าวว่าในปี สองพันสิบ เปย์เงินกว่า หกสิบ ล้านบาท ซื้อเกาะส่วนตัวพื้นที่ประมาณ ห้าหมื่นห้าร้อยแปดสิบห้า ตารางเมตร แถวแถวฟลอริดาคีส ทางตอนใต้ของไมอามี่ให้ค่ะคุณขา นี่แค่น้ำจิ้มนะ ยังมีข้าวของสุดหรูอื่นที่ควักกระเป๋าเงินจ่ายให้สีภรรยาอีกมากมายก่ายกอง โอ้ย คนรวยนี่ขยันใช้เงินกันจริงๆ ส่วนพวกเราน่ะเหรอ นั่งมองตาปริบๆด้วยความอิจฉาวนไปสิคะ คานเยเวสกับคิมคาร์ดาเชียน อีกหนึ่งคู่รักที่มักจะแสดงความฟูฟ้าหรูหรา ให้แฟนๆและคนทั่วไปอิจฉาตาร้อนอยู่เสมอ จึงไม่แปลกที่ทั้งสองคนจะสรรหาข้าวของแพงๆให้กันบ่อยๆ เริ่มต้นจากฝั่งของคานเย่ก่อนแล้วกัน เอาจริงๆเขาซื้อให้คุณแม่คิมเยอะมาก ตั้งแต่รถยนต์ไปจนถึงกระเป๋าถือ แต่ราคาแรงสุดเห็นจะเป็นคอนโดเฟน่าเฮาส์ในไมอามี่ มูลค่ากว่า สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท นี่เธอยังจุกไม่พอ งั้นขอบวกแหวนมั่นที่เป็นเพชรเม็ดงาม วงละก็เกือบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทไปด้วยแล้วกัน เป็นยังไง สะใจไหมคะคุณแม่ ในเมื่อได้รับจากสามีแล้ว สี่ภรรยาก็ต้องให้กลับถูกไหมคะ แต่ระดับเจ๊คิมทั้งที มีคอนเซปต์ไว้ว่าต้องใหญ่และแพงไว้ก่อน ว่าแล้วก็ขอฟาดเงินกว่า ยี่สิบสอง ล้านบาทไม่รวมภาษี ซื้อ Lamborghini Aventador แอล พี เซเว่นฮันเดรดโฟร์ สีดำสุดเท่มาเซอร์ไพรส์กันสักหน่อย แม้ราคาจะไม่ได้มากมายอะไรเมื่อเทียบกับเงินในกระเป๋า บางทีเบื้องหลังสื่อ เธออาจจะแอบเซอร์ไพรส์สามีกันบ่อยๆก็ได้ คาร์ดิบี กับออฟเซต แรปเปอร์สาวสุดมั่นอย่างคาร์ดิบี หรือเจบือของแฟนๆ ผู้มาพร้อมกับเพลงและคาแรคเตอร์สุดเซ็กซี่โดนใจ จะเปย์ของให้สามีออฟเซ็ตทั้งที ต้องจัดให้หนัก อย่างเมื่อตอนวันเกิดปีที่ ยี่สิบหก เจก็ได้ทุ่มเงินกว่า สิบสอง ล้านบาท ซื้อโรลส์รอยซ์เรทให้เป็นของขวัญ ยังไม่พอนะ นางยังนำเงินสดจำนวน สี่จุดห้า ล้านบาท ใส่ไว้ในตู้เย็นประเคนให้ เผื่อเขาอยากได้อะไร จะได้ไปซื้อเองตามใจชอบ ได้รับจากคุณภรรยาแล้ว สามีเองก็ใช่ย่อยนะจ๊ะ พอถึงวันเกิดของเธอบ้าง เลยจัดโรลส์รอยซ์คาลินันสุดหรู มูลค่า สิบห้า ล้านบาทไม่รวมภาษีไปให้แบบไม่ห่วงตัวเลข รวมไปถึงป้ายบิลบอร์ดขนาดยักษ์ พร้อมกับข้อความสุขสันต์วันเกิดนะคุณแม่ รักนะจากเคาน์เตอร์ เอาไปตั้งแถวๆถนนซันเซ็ตบูเลอวาร์ด ให้เซอร์ไพรส์กันแบบจุกๆด้วย ถึงจะไม่รู้แน่ชัดว่าป้ายนี้ราคาเท่าไหร่ แต่คาดว่าคงทุ่มงบไม่ต่ำกว่าหลักแสนหลักล้านหรอกค่ะ ไคลี่เจนเนอร์ กับทราวิส สกอต งานเปย์มาอีกแล้วจ้า สำหรับครอบครัวอายุน้อยพันล้านไคลี่เจนเนอร์ และทราวิส สกอต แม้จะเลิกลากันไปแล้ว แต่เราจะย้อนไปดูของขวัญสุดหรูที่ทั้งคู่เคยมอบให้กันดีกว่าค่ะ หลังจากไคลี่คลอดน้องหนูสตรอมมี่ได้ไม่นาน คุณอดีตสามีก็ทุ่มงบกว่า สี่สิบสอง ล้านบาท ซื้อ Ferrari LaFerrari เอาไว้ให้ขับชิวๆ นอกจากนี้เมื่อปี สองพันสิบแปด ยังแอบเซอร์ไพรส์เธอด้วยโรลส์รอยซ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ สีขาวสุดคลาสสิก และสร้อยคอเพชรสุดหรู ที่มีโลโก้ริมฝีปากหยดน้ำของแบรนด์ไคลี่คอสเมติก มูลค่า สิบห้า ล้านบาท ในขณะที่คุณแม่สตรอมมี่เองก็ขอเป็นสายเปย์กลับ ด้วยการจัดแลมโบกินีสีเงินสุดหรู ราคาราวๆ แปดจุดสี่ ล้านบาทไม่รวมภาษี ตอบแทนความรักความห่วงใยที่มีให้ด้วย เรียกได้ว่าราคาโหดแบบไม่มีใครยอมใคร ถ้าไม่ใช่เศรษฐีตัวจริงทำแบบนี้ไม่ได้นะเนี่ย จัสตินบีเบอร์ กับเฮลี่บีเบอร์ นักร้องหนุ่มสุดเท่จัสตินบีเบอร์ กับภรรยาสาวสวยดีกรีนางแบบอย่างเฮลี่บีเบอร์ จะไม่พูดถึงเลยไม่ได้ เพราะทั้งคู่สวีทหวานกันเอามากๆ แถมยังหมั่นซื้อของขวัญแทนใจให้กันบ่อยๆ นอกจากแหวนเพชรเม็ดโตมูลค่ากว่า หกสิบห้า ล้านบาทแล้ว จัสตินยังซื้อนาฬิกาข้อมือฝังเพชร ดีไซน์คล้ายกับยี่ห้อ Royal Oak of Cher เรือนละกว่า สี่จุดหก ล้านบาทให้เป็นของขวัญวันเกิดเธอ เมื่อพฤศจิกายนปี สองพันสิบเก้า ด้วย ในขณะที่สาวเฮลี่ก็ไม่น้อยหน้า ในเมื่อฝ่ายชายเล่นใหญ่ไฟกระพริบทั้งที เธอจึงขอตอบแทนด้วยสร้อยคอทองคำขาวประดับเพชรเส้นใหญ่ ใส่แล้ว bling bling วิงวับมาให้เช่นกัน ซึ่งมูลค่าก็ไม่มากมาย แค่เส้นละประมาณ สองจุดเจ็ด ล้านบาทเท่านั้น นี่ยังไม่รวมข้าวของและเซอร์ไพรส์อื่นที่ทั้งคู่ไม่ได้ออกสื่อเลยด้วยซ้ำ เอาเป็นว่าแค่เจอความหวานของทั้งสองคนนี้เข้าไป ก็ฆ่าคนโสดอย่างเราให้เดสมอลเล่ได้แล้วค่ะ เจนนิเฟอร์โลเปส กับอเล็กซ์ โรดริเกส ตัวแม่แห่งวงการแบบเจโล กับหนุ่มนักเบสบอลอเล็กซ์ เป็นอีกคู่หนึ่งที่หมั่นเติมความหวานให้กันตลอด และแน่นอนว่าของขวัญแทนใจก็ต้องมีให้กันบ้างเลยนะ อย่างเมื่อปี สองพันสิบเก้า เขาได้ซื้อแหวนเพชรทรงสี่เหลี่ยมมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท และขอเธอแต่งงานค่ะ ซึ่งผลก็คือ say yes แบบไม่ต้องเดา นอกจากนี้เขายังถอยรถ Porsche ไนน์ อีเลฟเว่น จี ที เอส แบบเปิดประทุนคันละ สี่จุดสอง ล้านบาทไม่รวมภาษีเป็นของแถมให้ด้วย ส่วนในวันเกิดของนักเบสบอลมือทองนั้น คุณแม่เจโลก็ตอบแทนความรักด้วยการซื้อรถ Ford Bronco ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ที่ตกแต่งเสร็จสรรพคันละเกือบๆ หก ล้านบาท ให้เป็นของขวัญวันเกิดปีที่ สิบสี่ รวมไปถึงนาฬิกาข้อมือชื่อดังระดับโลกอย่างโอเดมาปิเก้ก็จัดมาเป็นพิเศษ นอกจากจะสาดความหวานให้กันแล้ว ยังขยันเปย์ของแพงด้วย แต้มบุญดีขนาดไหนถึงจะได้แบบนี้บ้างนะ เคที่เพอร์รี่กับออร์แลนโดบลูม นักร้องและดีว่าสาวอย่างเคที่เพอร์รี่จะซื้อของขวัญให้แฟนทั้งที ต้องไม่มีคำว่าธรรมดา อย่างเช่นครั้งหนึ่ง ตอนที่คบกับรัสเซลแบน อดีตแฟนหนุ่ม เธอเคยซื้อตั๋วไปทัวร์อวกาศของทาง Virgin Galactic มูลค่ากว่า หก ล้านบาท ให้เขาเป็นของขวัญวันเกิดค่ะคุณขา แต่น่าเสียดายที่หลังจากนั้นไม่นาน ทั้งคู่ก็มีอันเลิกลากันไป ก่อนที่เคที่จะได้พบกับความรักครั้งใหม่ กับออร์แลนโดบลูม ดาราหนุ่มสุดเท่ และครั้งนี้เขาก็ทำให้ชีวิตของเธอสดใสกว่าที่เคย ด้วยการจัดแหวนเพชรน้ำดี มีอัญมณีสีแดงล้อมด้วยเพชรแปดเม็ดให้ และประกาศมั่นกับเธอซะเลย ส่วนราคาแหวนวงนี้ ต้องบอกว่าสะดุดตาและสะดุดหูขาเผือกมาก เพราะได้ข่าวว่ามันมีราคาสูงถึงวงละ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท โอ้โห หวานจับใจแบบนี้ สี่ภรรยารักตายเลยค่ะ นิกกี้มินาจกับมิกมิล แรปเปอร์เบอร์ต้นของวงการกับอดีตแฟนหนุ่มมิก ที่คบหากันมาสองปี ก็เคยมีโมเมนต์หวานๆให้ชมก่อนจะเลิกรากันไป ไม่ใช่แค่ออกงานด้วยกันบ่อยๆเท่านั้น ทั้งคู่ยังเล่นใหญ่ไฟกระพริบ ซื้อของแทนใจให้กันอยู่บ่อยๆ อย่างเช่นในวันครบรอบวันเกิดปีที่ ยี่สิบเก้า ของหนุ่มมิก เจนิกกี้ ก็ซื้อนาฬิกาทองคำขาวสุดหรู ยี่ห้อ Rolex Sky Dweller เรือนละ หนึ่งจุดหนึ่งแปด ล้านบาทให้ใส่ประดับบารมี และขอบอกว่าราคานี้ยังไม่รวมเพชรที่ประดับนะจ๊ะ คาดว่าถ้าบวกไปด้วย เพอเพอคงเฉียด สี่ถึงห้า ล้านแง่ๆ ส่วนในวันเกิดปีที่ สามสิบสาม ของเธอ มิกก็ซื้อแหวนเพชรเม็ดเบ้อเริ่มให้เป็นของขวัญ ซึ่งเจ้าตัวก็สวมเข้าที่นิ้วนางข้างซ้าย แล้วโพสต์ลงอินสตาแกรมเก๋ๆ ทำเอาแฟนๆลือกันไปต่างๆนานา ว่าอาจจะลั่นระฆังวิวาห์ในอนาคตอันใกล้นี้หรือไม่ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เกิดขึ้นจริง และไม่มีใครรู้มูลค่าว่าวงนี้เท่าไหร่ แต่ที่รู้ๆ มันต้องหลายล้านขึ้นไปแน่ๆค่ะ อิกกี้เอซเลียกับเพลย์บอยคาติ หลายคนอาจจะไม่คุ้นชื่อของสาวนางนี้ แต่ถ้าเป็นคอเพลงแนวฮิปฮอปจะต้องรู้จักแน่นอน นอกจากความสวยและเสียงดีเกินเบอร์ เธอยังเป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบเปย์คู่รักของตัวเองเสมอ ซึ่งผู้โชคดีก็คือ เพลย์บอยคาติไงล่ะ พอถึงเทศกาลคริสต์มาส สาวเจ้าก็จ่ายเงิน ซื้อลัมโบกินีมูลค่ากว่า แปดสิบ ล้านบาทไม่รวมภาษี ไปเซอร์ไพรส์ถึงที่ ทำเอาผู้รับถึงกับดีใจมาก ขนาดเอาลงสตอรี่สแกมกันเลยทีเดียว น่าเสียดายที่หลังจากใช้เวลาอยู่ด้วยกันได้ไม่นาน แรปเปอร์ทั้งสองก็ดันเกิดปัญหา และต้องเทกันและกันในที่สุด แม้เราจะไม่รู้ว่าทำไมเขาและเธอถึงได้แยกกันง่ายขนาดนั้น แต่ก็หวังว่าอย่างน้อยความสัมพันธ์ที่ผ่านมา ก็เป็นความทรงจำที่ดีนะคะ เดวิดกับวิกตอเรียแบ็คแฮม คู่รักระดับตำนานอย่างเดวิดและวิกตอเรียแบ็คแฮม ชีวิตดีน่าอิจฉาไม่พอ วันสำคัญอย่างวันเกิดหรือวันครบรอบแต่งงาน พวกเขายังมีไอเดียของขวัญสุดปังอีกด้วย อย่างในปี สองพันสิบสอง ป่าเขาก็ลงทุนซื้อสร้อยคอบุกลีเส้นละ สองร้อยสี่สิบ ล้านบาท ประดับด้วยเพชรและทับทิมหลายเม็ดไว้ประดับคอสวยๆ แต่ท่านนั้นยังน้อยไป ได้ข่าวว่าสร้อยกระเป๋าแอร์เมสเบอร์กินหนังจระเข้เผือกใบละ ห้าจุดห้า ล้านบาท ให้สี่ภรรยาหิ้วเฉิดฉายไปไหนมาไหนอีกต่างหาก ส่วนเจวิกเองก็ไม่น้อยหน้า ควักเงินในกระเป๋าซื้อน้ำหอมไครคริสเตียนนัมเบอร์วันสุดหรู ขวดละ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทให้คุณสามีเป็นการตอบแทน นี่ยังไม่รวมของชิ้นอื่นที่ซื้อให้กันอีกหลายชิ้นก่อนหน้านี้เลยนะเนี่ย และเพื่อเป็นการตอกย้ำความรวยเข้าไปอีก ในวันฉลองครบรอบแต่งงาน ทั้งคู่ยังเคยเช่าพระราชวังแวร์ซายพร้อมเยี่ยมชมกันแบบส่วนตัวด้วย ก็นะ เป็นคนรวยทั้งที ซื้อของให้กันแค่นี้ถือว่าจิบจอยมากค่ะ ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็น กดไลค์ และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ